สวัสดียามค่ำคืนทุกคน วันนี้มันเข้าพรรษานะ เราก็ยกขันห้าขันแปดที่บ้าน ดอกบัวของแท้นะทุกคน ยายออนกับตาชายไปเก็บตาเหลียวช่วยพับสวยงามมาก น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ดำ ที่เป็นพระประธานของบ้านสวน องค์ดำ สมเด็จองค์ดำ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริหันต์เจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ เทพเทวา องค์อินทร์องค์พรหม องค์ดำ สมเด็จพระเจ้าตาก เสด็จพ่อรอเก้า พระสยามเทวาธิราช เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร หลวงปู่ชีวโกมารจารย์ องค์พรหม องค์ท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ พระพรหม พระทุกท่านแหละในที่นี้ สมเด็จหลวงพ่อองค์ใหญ่ หลวงพ่อสมานผู้เป็นพ่อทางธรรม หลวงพ่อศิลาผู้เป็นพ่อทางธรรม นอกจากเราจะมีหลวงพ่อทางธรรมแล้ว เราก็ยังมีธรรมะที่เราต้องปฏิบัติดูแลตัวเองก็คือฆราวาสธรรมสี่นะทุกคน ก็มีสี่ สี่อย่าง มีสันสัจจะธรรมะ ขันติ จาคะ สัจจะความซื่อสัตย์นะทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ธรรมะการฝึกตน ฝึกทุกย่าน ฝึกให้รู้ เรียนให้รู้ แล้วก็ take action ขันติความอดทน อดทนทุกอย่าง อดทนทั้งความทุกข์ความสุข จาคะ ความเสียสละ มีแล้วให้ได้และแบ่งปันนะ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะทุกคน แล้วก็ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะ แล้วก็อีกธรรมะหนึ่งที่เรามีประจำตัวจะดีมากๆเลยก็คืออิทธิบาทสี่นะทุกคน เป็นหลักธรรมใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในการดำรงชีพในการประกอบอาชีพการงาน หนึ่งชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องต้องมีหลักธรรมสี่ข้อนี้ขาดไม่ได้ ก็คือมีฉันทะ ต้องมีความพอใจนะ ในสิ่งที่ทำมี passion มีสิ่งที่ชอบ วิริยะความเพียร ความเพียร มีความอดทน มีความพยายาม แล้วก็มีจาคะ ความเอาใจใส่ take care ดูแลแหละทุกคน แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คือ take care ดูแล แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ วิมังสา วิมังสา แปลว่าอะไรเนาะ ไต่ตอง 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 ก็คือ reject อะ รี รี ว่าตัวเองทำพูบ พูบ พูบ ว่าใช่ไหมในสิ่งที่ทำนะ ก็ทั้งหมดนี้ หลักธรรม สี่ สี่ข้อ สอง สองอย่างมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านก็คือธรรมะของผู้ครองเรือน ฆราวาสธรรมสี่ก็มีสัจจะธรรมะขันติจาคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นวานิช มีหน้าที่ มีอาชีพ มีหมวกหลายใบในการสวม ก็ต้องมีหลักธรรมข้อนี้ขาดไม่ได้ก็คืออิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา เนาะทุกคน เทียนคู่นี้เราจะจุดทุกวันใช่ไหมยาย ไปเป็นระยะเวลาสามเดือนนะ ก็อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกคนเนาะ แล้วก็น้อมจิตสิบนิ้ววันทา อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน พระพรหมเจ้าที่เทพเทวดาแม่นางธรณี ทั้งนอกบ้านในบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครอง ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอข้าพเจ้าและครอบครัวจงร่มเย็นเป็นสุข จงร่มเย็นเป็นสุข จงร่มเย็นเป็นสุข และขอท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้กับข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ
มีเจ็ดหนอเด้อ